สวัสดีครับ อยู่กับ Chun Garage นะครับ วันนี้ก็มาในธีม Auto Collectible นะครับ เป็น Collectible Car ที่น่าสะสมนะครับพอดีมีลูกค้านะครับ เอารถเข้ามาให้เราขัดสีครับ เรามา service ให้นะครับ Porsche นะครับ ก็มาทำแอร์ทำ service นะครับ ไล่ระบบสายไฟนะครับ แล้วก็เก็บสีนิดหน่อยทำสีนะครับ ก็เลยขออนุญาตลูกค้ามาถ่ายให้ดูนะครับ คันนี้เป็น Collectible Car นะครับ ข้างหลังผม Porsche เก้าสามศูนย์ นะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ สีนี้ไม่ค่อยเห็น ผมก็เลยอยากถ่ายนะครับ ปกติเราเห็น Porsche จะเห็นสีดำมั่ง สีบรอนซ์มั่งนะครับ คันนี้เป็นสีแดงที่เดิมโรงงาน นะครับ ก็เลย เป็น Collectible Car กัน อ่ะ พาดูรอบๆก่อนนะครับ เสน่ห์ของ Porsche อยู่แล้ว แน่นอนเจ้าชายกบ นะครับ ก็รูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกบท้ายลาดๆไฟหน้าตั้งนะครับ เก้าสามศูนย์ นี่ก็จะไฟหน้าจะเป็นค่อนข้างตั้งนิดหนึ่งนะครับ เป็นเสน่ห์ในยุคที่ Porsche ออกแบบมานะครับ ก็สวยจัดเลยพูดง่ายนะครับ สวยมากๆ ตัวถังก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นคูเป้นะครับ Porsche ทรงนี้เลย นะครับ คันนี้มีใส่หางหลังเทอร์โบมาด้วยนะครับ ก็เป็นหางหลังที่สวยมากนะครับ เป็นดีไซน์ที่ ในยุค ถ้าผมจำไม่ผิดจนเริ่มต้นที่ เจ็ดห้า นะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยาวมาสักประมาณ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด แถวๆนี้นะครับ ถึง ถึง แปดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ทรงเนี่ยมีเสน่ห์แน่นอน คันนี้ หางหลังเทอร์โบ หลังคาซันรูฟนะครับ กันชนหลังก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู เครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องที่วางหลังขับหลัง นะครับ เป็น สามพัน ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ นะครับ แรงม้าก็ สองร้อย กว่าๆนะครับ ก็วิ่งสนุกนะครับ ขับมันนะครับ เป็นยุคที่ ปีเจ็ดกว่าเนี่ย ถือว่าเป็นรถ sport car ที่ค่อนข้างมีพละกำลังที่สูงเลย ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เครื่องวางหลัง air cool นะครับ สามพัน ซีซี ขับสนุก ซ่อมบำรุงง่าย ระบบไม่มีอะไรเท่าไหร่ อิเล็กทรอนิกส์ไม่ค่อยมีนะครับ ก็เป็นรถที่น่าสะสม ซ่อมบำรุงไม่ได้ยากอะไร นะครับ แต่อะไหล่ก็จะยากตามปีตามความน้อยของรถเท่านั้นเองนะครับแต่เรื่องของเทคนิคในการบำรุงรักษาเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เหมือนรถใหม่ๆอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับเป็นรถเก่าๆที่ ถ้าช่างที่รู้เรื่องเครื่องดีเนี่ยก็ทำได้หมดนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องของเจ้า เก้าสามศูนย์ คันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในต่อกัน ครับผมเข้ามาภายในนะครับของ Porsche นะครับ เก้าสามศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับคันนี้ก็ พวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนมานะแต่เป็นพวงมาลัยที่ทรงสปอร์ต นะครับตัวแดชบอร์ดเนี่ยก็ ค่อนข้างอลังการมิเตอร์เต็มไปหมดเลยมีห้ามิเตอร์มีนาฬิกามีวัดความเร็ววัดรอบมี temp oil นะครับมีบอกสถานะน้ำมันนะครับแรงดันน้ำมันเครื่อง นะครับระบบแอร์ ก็มาพร้อมๆคอนโซลก็ถือว่าออกแบบมาให้สวยงามมากๆนะครับก็เป็นเกียร์ กระปุกนะห้า speed นะครับเป็นอัตโนมัติเออไม่ใช่เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ เบาะก็เป็นทรงแบบ ทรงแบบนี้เลยอ่ะ Porsche นะครับ เกือบทุกรุ่นอ่ะเก้าสามศูนย์ เก้าหกสี่ เก้าเก้าสาม นะครับเลยมาถึงเก้าเก้าหกเลย นะครับก็จะเป็นเบาะทรงประมาณอย่างนี้นะครับก็เป็นหนังสลับผ้า ภายในก็ปูด้วยพรม ความสะดวกสบายก็ มาพร้อมในยุคนั้นๆนะครับวิทยุ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะนี่ยังปรับมืออยู่นะเบาะเอ่อเป็นเบาะ ไฟฟ้าแล้วโทษทีเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับปรับขึ้นลงได้ปรับ เอนหลังได้นะครับ ก็ความสะดวกสบายก็ค่อนข้างจัดมาเต็มในยุค ก็เป็นรถเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น Luxury Sport Car แล้วกันนะครับประมาณนี้นี่คือภายในก็ ข้างหลังเหรอนั่งได้ไหมเหรอ ตัวใหญ่นั่งไม่ได้ ตัวเล็กพอนั่งได้อันนี้แล้วกันถ้าเป็นเด็กๆก็ได้นะครับก็ข้างหลังจะเป็น dog seat ซะมากกว่า ถ้าระดับผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเข้าไปก็อึดอัดอะเพราะข้างหลังมันค่อนข้างเตี้ยนะครับเป็นรถสปอร์ตที่ขับสองคนดีกว่านะครับข้างหลังวางของได้แล้วกัน นะครับแต่เขาก็มีเบาะให้นะถ้าเป็นเด็กๆก็ ก็ได้อยู่ นะครับสี่ห้าขวบนั่งได้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดข้างหน้าให้ดูกันต่อ ครับเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็นช่องเก็บของนะครับก็จะมียางอะไหล่เก็บได้นะครับมีแบตเตอรี่นะครับพวกกระปุกน้ำฝาถังน้ำมันท่อเติมน้ำมันอยู่แถวนี้หมดนะครับ เอ่อหม้อลมเบรกก็อยู่ข้างหน้านะครับมีแผ่นเพจครบถ้วนเลย นะครับเลขตัวถังมา ก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นที่เก็บของนะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นเครื่องนะครับถ้าเป็น Porsche เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะครับก็ อันนี้ถังน้ำมันเนาะ นี่น้ำมันอยู่นี่ก็ เขาเป็นระบบถ่วงนะครับให้ balance น้ำหนักเครื่องไปอยู่หลังแล้วหน้าก็จะลอย ก็เลยเอาถังน้ำมันเอาของมาเก็บด้านหน้า เพื่อให้ระบบ balance น้ำหนักเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ในสมัยก่อนที่เขาออกแบบกันแบบนี้นะครับไม่งั้นตกใจเปิดฝาเครื่องมาไม่เจอเครื่องเครื่องอยู่หลัง นะครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกัน ครับก็วันนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ รหัสตัวถัง เก้าสามศูนย์ ก็เป็นรถที่สะสมเลยนะครับ ใครมีพละกำลังในการสะสม ผมบอกสะสมได้เลย นะครับ สมัยตอนผมเรียนมหาลัยเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย คันหนึ่งนะ แปดแสน เจ็ดแสน นะครับ พรรคพวกก็ซื้อไป ไปทำเป็นรุ่นใหม่รุ่นนู่นนี่ไป modify นู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้สภาพเดิมๆเดี๋ยวนี้ หกเจ็ดล้านต้องมีอย่างน้อยนะนะครับ หกเจ็ดล้านต้องมี แล้วก็ผมบอกเลย ห้า ปี สิบ ปีขึ้นหน้าแตะสิบล้านแน่นอนนะครับ ก็คันนี้ถือเป็น asset เลยนะ ฝากเงินได้ ขับก็หล่อ ขับก็เท่แล้วกันเนี่ย โอ้โห ขับไปไหนมาไหนมีแต่คนมองแล้วกัน และที่สำคัญนะ เงินไม่หาย เงินมีแต่ขึ้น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 นะครับ คันนี้เป็น Collectable Car แท้จริงแน่นอน Porsche บ้านเรานี่ทุกรุ่น นะครับ Collectable Car ก็นะครับ Chun Garage ฝากไว้นะครับ Collectable Car เรามารีวิวรถที่ หาดูยากนะครับ แล้วก็รถสวยๆให้ฟังกันนะครับ ติดตามผมไว้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยตามที่อยู่ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ